เสลา ชื่อวิทยาศาสตร์ Lagerstroemia Rudoni Trysm and Bin
ชื่อวงศ์ ลิทาซีอี
เป็นต้นไม้ขนาดกลางโตช้า ผลัดใบสูง หนึ่งถึงสอง เดคาเมตร เรือนยอดทรงกลมทึบใบดก กิ่งโน้มลงรอบทรงพุ่ม เปลือกต้นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ มีรอยแตกเป็นทางยาวตลอดลำต้น ใบเดี่ยว ออกตรงข้าม รูปขอบขนานกว้าง หกถึงสิบ เซนติเมตร ยาว สิบหกถึงยี่สิบสี่ เซนติเมตร ปลายเรียวแหลมเป็นติ่งโคนมน เนื้อใบหนาปานกลาง เส้นใบมีขนนุ่มทั้งสองด้าน ดอกสีม่วง ม่วงอมชมพู หรือม่วงกับขาว ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง กลีบเลี้ยงเชื่อมกันเป็นรูปถ้วย ปลายแยกเป็น ห้าถึงแปด แฉก กลีบดอกส่วนใหญ่เป็น หก กลีบ รูปกลมบางยับย่น ขอบย้วย โคนคอดเป็นก้านสั้นๆ เมื่อบาน เส้นผ่านศูนย์กลาง สามถึงสี่ เซนติเมตร เกสรตัวผู้จำนวนมาก ผลรูปเกือบกลม ผิวแข็ง ยาวประมาณ สอง เซนติเมตร ผลแห้งแตกตามยาว ห้าถึงหก พู เมล็ดสีน้ำตาลเข้มจำนวนมาก มีปีก ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ต้นเสลาขึ้นตามป่าเบญจพรรณ ป่าดิบ และป่าชายหาด พบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง ประโยชน์ของต้นเสลา หนึ่ง ช่วยสร้างร่มเงา สร้างความร่มรื่นให้กับบริเวณโดยรอบ และด้วยความที่ต้นเสลามีดอกสีม่วงอมชมพูสวยงาม จึงนิยมปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งสวน สอง สามารถนำเนื้อไม้มาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เนื่องจากเนื้อไม้ของต้นเสลามีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง นิยมนำมาทำเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ทำพื้นตรงรอด หรือใช้ทำเป็นไม้แกะสลักให้ดูสวยงาม สรรพคุณของต้นเสลา ต้นเสลามีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรไทย สามารถรักษาโรคได้หลากหลายอาการ เช่น เปลือกมีสรรพคุณช่วยสมานแผล และแก้อาการท้องเสีย เป็นต้น โดยสามารถนำเปลือกไปตากแห้งนำมาต้มดื่ม หรือนำไปบดเป็นผงละเอียดนำมาโรยตรงแผล ช่วยบรรเทาอาการแผลอักเสบ ต้นเสลามีถิ่นกำเนิดอยู่ทางเอเชียเขตร้อน สำหรับการปลูกแนะนำให้ปลูกในดินร่วนซุย ต้นเสลาไม่ชอบน้ำท่วมขัง แต่ชอบแสงแดดจัด ควรปลูกในที่กลางแจ้งที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก นิยมปลูกข้างบ้าน ในสวนหรือริมรั้ว ระยะการปลูกที่เหมาะสมควรมีระยะห่างกันประมาณ สองถึงห้า เมตร เพื่อให้ต้นเสลาสามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่และไม่แย่งอาหารกัน แต่หากปลูกเรียงเป็นแถวแนวยาว ริมถนนควรมีระยะการปลูกไม่น้อยกว่า แปด เมตร ขนาดความลึกของหลุมจะต้องลึกและกว้างไม่น้อยกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร หากนำเทคนิคการปลูกตามที่เราได้แนะนำไปแล้วในข้างต้น เชื่อว่าจะช่วยให้ต้นเสลามีอัตราการรอดตายสูง และสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว